รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากศูนย์การค้า The Palladium World Shopping ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดันดารา The Heart ครับ
ซึ่งเป็นตอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ และคณะกรรมการฝั่งสีเขียว พี่โน้ตครูอ้วนและพี่ต้อย แม่ค้าขายปลาคนสวยที่ตลาดสดนครปฐมผู้ที่ร้องเพลงได้บาดจิต จนมือกลองและคุณแจ๊ดเกือบจะนองเลือดกันกลางเวที ส่วนกรรมการฝั่งสีส้ม อาจารย์เชน คุณพลากุ้ง และคุณไอซ์สลันยูศิลปินสุดหล่อที่ชอบเลียนเสียงศิลปินท่านอื่น จนเกือบจะจำเสียงจริงของตัวเองไม่ได้ และทั้งสาม act act ละสองคน เป็นญาติกันโดยสายเลือดมาร้องเพลงเพลงเดียวกัน act ที่หนึ่งแม่จูกับลูกแคทในเพลงใจอ่อนของคุณฝนธนสุนทร ซึ่งเลือกคะแนนของคณะกรรมการฝั่งสีส้มได้ไปแล้วนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า คะแนน ส่วน act ที่สองคุณพ่อกบกับลูกก้องในเพลงหนุ่มน้อยของคุณพงศิษฐ์คัมภีร์ ซึ่งหลังจากจบเพลงครูอ้วนพูดได้แค่ว่า ไม่มีคำวิจารณ์ น้ำตาจะไหล สองพ่อลูกจะเลือกกรรมการฝั่งไหน และจะได้คะแนนไปเท่าไหร่ เชิญชมต่อได้เลยค่ะ
เหมือนคำสอนแต่ปางไหนนี่สีใครนั่นสีมึงนี่สีกู
ต่อไปนี้ต้องตัดสินใจ จะเลือกคะแนนของฝั่งสีส้ม หรือสีเขียวครับ สีอะไรครับ
สีส้มครับ
โอ้เป็นส้มอีกแล้วนะฮะไอที่สอง
มีเสน่ห์ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน
ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ฝั่งนี้ครับผม
ไปดูฝั่งที่ไม่เลือกก่อน
ครับ
นะฮะฝั่งสีเขียวที่เราไม่ได้เลือกให้ไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ
เห็นไหม
โอ้โห สูงนะฮะเนี่ย
สอง มากมากกับคู่คู่
สูงกว่าคู่แรกด้วย
คู่แม่ลูกสวยงามเมืองนนท์อีก
เลือกไว้สีส้มให้ไว้ เท่าไหร่ครับ
ไม่มีหนึ่งร้อย
แต่มาก
ไม่มีหนึ่งร้อย
ไม่มีหนึ่งร้อยแต่เยอะ
ไม่มีหนึ่งร้อย
ไม่มีร้อยนะฮะแต่ว่าสูงกว่า
ขอบคุณค่ะไอ
แหมผมเห็น
ฝั่งนู้นก็อยู่ฝั่งนู้น
ผมเห็นกรรมการดีใจแบบนี้ ผมเห็นกรรมการดีใจกันทุกคนเลยผมก็ปลาบปลื้มยินดีใจมาก ไม่กลับบ้านหาแม่ตั้งนานได้อันนี้ก็ทดแทนกันได้
เฉือนแค่หนึ่งคะแนนนะฮะฝั่งสีส้มให้ไว้ สองร้อยแปดสิบเก้า
ให้มากกว่า
เหลือหนึ่งคะแนนเลือกไว้ถูกต้องแล้วนะฮะจึงนำมาเป็นที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้ครับ สองร้อยแปดสิบเก้าคะแนนครับ
ครับก่อนครับ
ไป act ที่สามอย่างรวดเร็วครับ
สองคนใน act นี้เป็นพี่สาวกับน้องสาวครับที่มีอายุห่างกันเพียงสองนาทีเท่านั้นเองเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาแฝดกันครับ สองสาวแพรวแพรวครับ
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ
อะไรครับ โอ้
พื้นสกปรก
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พาวนะคะ เมธิกาสุริยาวงศ์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ ภาวิดาสุริยาวงศ์ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ตบทำไมเนี่ยเฮ้ย
ก็เขาเป็นพี่เป็นน้องมันมันมันต้องหน้าตบมือ
อะไรนะ
มันยิ่งใหญ่
อ๋อไอเขาเป็นพี่น้องกันนะหน้าตบมือ
ใช่
แต่เราอะหน้าหื่นกามมากเลยนะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเดี๋ยวไปฟังเพลงคำขอสุดท้ายของไดนาฟินจากสองสาวพราวแพรวในแอคที่สามครับ
ฉันไม่อยากเกลียดเธอ บอกไว้เลยว่ายังมีใจ และยังไม่ลืมเรื่องดีๆฉันไม่อยากรอดู ความรักเราต้องโดนย่ำยี และต้องแลกค่ามือของเรา ทำทุกอย่างทุกทางเพื่อที่ยังได้ซื้อเวลา จนสุดท้ายต้องยอม ปล่อยมือฉันสักเธอมันถึง เวลาเรานั้นต้องรับความจริงปล่อยมือแล้วอำลายังยื้อเจ็บกว่านี้ ปล่อยความรักให้อยู่ในที่ดีๆลงท้ายด้วยความเข้าใจ ครั้งสุดท้ายที่อยากขอเธอ เมื่อเราต่างกันไกล ไม่ใช่ใครที่ผิดสักคนขอเพียงอย่าทนฝืนกันไป ฉันไม่อยากรอวัน ที่สองเราต่างทำร้ายใจ และต้องจบลงอย่างร้าวราน ทำทุกอย่างทุกทางเพื่อที่ยังได้ซื้อเวลา จนสุดท้ายต้องยอม ปล่อยมือฉันเสียเธอมันถึงเวลาเรานั้นต้องรับความจริงปล่อยมือแล้วอำลายังยื้อเจ็บกว่านี้ ปล่อยความรักให้อยู่ในที่ที่ดีลงท้ายด้วยความเข้าใจ ครั้งสุดท้ายที่อยากขอเธอ
ของสาวแพรวแพรวนะฮะในแอคที่สามครับ
ดูเด็กบ่อยใช่ไหมเรา
ผมมีภรรยาแล้วผมมีครอบครัวแล้วผม
มา
ชั่วโมงนี้ผมเดินหน้าต่ออย่างเดียวกับครอบครัวและภรรยาผมไม่มี
มาหรือเปล่าวันนี้
อะไรนะ
มาหรือเปล่า
ไม่มา
ท้อง
ท้องอยู่
อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วมั่นใจไหมว่าท้องกับมึงไงแจ๊ด
อย่าพูดอย่างนี้ดิยิ่งระแวงพักหลังในยามซื้อข้าวเข้าบ้านบ่อยมาก
เออเรางานเยอะไม่มีเวลาดูแลด้วย
เออแล้วไปซาวมาแล้วด้วยในท้องอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
หมอเห็นเด็กเลยทำท่าอย่างนี้ด้วย
รู้งานแต่เด็ก
เพราะว่าฝาแฝดจะชอบอะไรเหมือนเหมือนกันจริงป่ะครับ
ก็ ไม่ไม่เนาะก็ น้องน้องจะชอบแต่งตัวไม่เหมือนกันแต่ว่าพาวจะชอบแต่งตัวเหมือนกัน
อ๋อเรื่องแบบพวกสเปคผู้ชายก็เหมือนกันไหมครับ
เหมือนไหม
เอางี้อาจจะคิดยากสมมติว่าผู้ชายบนโลกนี้เหลือแค่สองสเปคเหลือฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
โอ้โห เฮ้ย
ให้เลือกกันคนละหนึ่งคน แบบไม่ต้องเตรียมกันเลย
หนูไม่เลือกได้ไหม
อะไรนะ
หนูไม่เลือกได้ไหม
มองข้าม มองข้าม
สิ่งดีๆอ่ะ
เออพี่หน้าตาไม่หล่อหรอกแต่บอกตรงว่าพี่อร่อยเลิศน้องเอ้ย จริงๆ
คะแนนที่จะต้องเอาชนะครับพราวกับแพรวครับคือ สองร้อยแปดสิบเก้า นะฮะ ค่อนข้างสูงทีเดียวคุณพ่อกบกับลูกก้องเขาร้องเอาไว้
สูงฮะ ครับ
เราคิดว่าจะชนะหรือไม่อยู่ที่ความสามารถและดวงครับคุณต้อยรู้สึกยังไงกับเพลงเพลงนี้ของดาเอ็นโดรฟินฮะ
คนบ้านเดียวกันนะครับนครปฐม
ร้องได้เพราะค่ะ แล้วมีพลังมากค่ะ
อืม
อืม สองคนเข้ากันได้ดีไหมฮะชอบไหมครับ
ค่ะชอบค่ะ
พี่น้องครับรู้สึกไง
การฟังเพลงของผมอาจจะแตกต่างจากคนอื่นไปนิดนะฟังนะลูกนะหมายถึงว่าการร้องเพลงและผมฟังเพลงเนี่ยผมไม่ไม่เกี่ยวว่าใครร้องถูกหรือไม่ถูก ร้องผิดหรือถูกร้องเพลงเป็นหรือไม่เป็นร้องเพลงเก่งหรือไม่เก่ง
อืม
ผมกำลังฟังฟังเพลงที่คนนั้นมาร้องให้ผมฟังและความรู้สึกผมว่าเขาร้องเพลงเพราะ แต่วันนี้แพรวพราวสองคน
อ๋อแล้วแต่ความรู้สึก
หนูร้องเพลงเพราะลูก
อืมเอาละครับ
อ้าวอ้าวอ้าว มีนัยยะ
ครูอ้วนเมื่อสักครู่นี้เหมือนว่ามีการร้องคลอไปด้วยร้องตามไปด้วยในขณะที่แพรวกับพราวเขาร้องนะฮะรู้สึกอย่างไรครับ
แพรวพราวได้แสดงออกมาใน สิ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าไม่เป็นธรรมชาติ เวลาร้องแล้วเนี่ยตัวโน้ตตัวต่ำก็จะมีความเสียหาย แต่ก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะพอเสียหายแล้วก็พยายามที่จะมาทำคะแนนในตัวโน้ตเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยให้มันตีตื้นขึ้นมานะคะ
มาฝั่งนี้บ้างครับคุณภาคกุ้งครับ
ครับ
เอ่อสำหรับน้องเพชรพลอยเนี่ยนะครับผม
พลอยแพรวพราว
แพรวพราว ขอโทษนะฮะอ่าแพรวพราวนะฮะ เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่เมื่อร้องขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้ผมละสายตาจากแดนเซอร์มามองเขาได้
เฮ้ย
ไม่มี
แล้วเคยมีไปแล้ว
อะไรนะฮะ
ตะกี้
เฮ้ย
ไม่มี
อ๋อมีแค่เขาสองคน
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงของคุณดาเมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนยังตื่นตื่นยังเกรงๆอยู่ยังไม่ค่อยกล้าปลดปล่อยพลังออกมา ประมาณนี้แล้วกันครับผม
คุณไอซ์ครับรู้สึกไง
ครับก็สำหรับน้องแพรวน้องแพรวเนี่ย
ไม่
แพรวพราว
แหมลิ้น
ออกเสียงยากครับอย่าออกเสียงภาษาไทยให้ชัด
ครับ
จ้า
กระดกลิ้น
ก็ร้องเพลงดีทั้งคู่เลยนะครับ
พูดใหม่
กระดกลิ้นใหม่
นะครับกล้อง
แพรวพราว
เออขอโทษนะครับแม่ผมเป็นครูภาษาไทยแม่บอกว่าออกเสียงภาษาไทยต้องให้ชัดถ้อยชัดคำ
ครับ
ก็สำหรับน้องแพรวน้องแพรว
ดีนะ
ไปไหม
ดีนะไอซ์แลนด์ยูทำ
ครับ
ถ้าโน้ตเชิญยิ้มทำจะเป็นยังไงเนี่ย
ผมไม่ต้องทำอยู่เฉยๆก็เหมือนแพรวๆสะใจไหมมา ถอดแว่นแล้วมาดูใกล้ๆ
เชิญคุณไอซ์ต่อ
ครับ
ยากมากนะครับเพลงนี้เพราะว่าเลนส์ของเพลงมันยากมากตั้งแต่ไอ้คำว่าดีๆตอนแรกเห็นไหมครับมันต่ำมากแล้วจนขึ้นไปโน้ตสุดท้ายเนี่ยสูงมากที่พี่ไอซ์พูดนี่ไม่ใช่ว่าพี่ไอซ์จะให้คะแนนน้อยนะพี่ไอซ์เทน้ำตาลหมดแก้วเลยนะจะบอกนะครับอย่าประมาทเฮ้ย
จริงเหรอ
ครับผมคือร้องดีทั้งคู่แต่ว่าแต่ว่าอาจจะต้อง แข็งแรงอีกนิดนึงครับผม
ครับอาจารย์เชนครับ
น้อง แพรวพราว
ระวังลิ้นนิดนึงครับ
อาจารย์เจนแลบลิ้นมาแล้วแมงเม่าร่วงเลย
คนหรือ
น้องแพรวๆนะครับร้องเพลงได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าผมว่าเพลงนี้ยังไม่มีความแหลมคมในการจะเอามาแข่ง มันยังไม่ถึงที่สุดแล้วท่าทางไม่ใช่เล็กน้อยแบบครูอ้วนผม คิดไปถึงวันนี้น้องสองคนเป็นฝาแฝดกัน ถ้าเราสามารถทำท่าให้เหมือนกัน เหมือนอยู่มูลนิธิกระจกเงา
ร้องหน้า
เดี๋ยวก่อน
ขนาด
คือที่นั่นเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ
หันก็หันเหมือนขันเข้าหาตัวเองอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเด็กหาย
เพราะหน้าตาก็เหมือนกันใส่ชุดก็เหมือนกันอยู่แล้ว และทำอะไรให้เหมือนกันเลยทำให้คนความเอ้ยมีของสิ่งนี้มาคนอื่นแล้วมาสองคนกันแน่มันก็จะเพิ่มสีสันนะครับมันจะเพิ่มเพิ่มมวลสารในการที่ทำให้คะแนนได้เยอะกว่านี้
ต้องตัดสินใจนะฮะว่าจะเลือกฝั่งไหนคะแนนที่จะต้องเอาชนะคือสองร้อยแปดสิบเก้าคะแนนสีส้มหรือสีเขียวครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
เห็นไหม
แอคแรกที่เลือกสีเขียว
เสร็จแล้ว สีเราก็มีคุณค่าจนได้เห็นไหม เราน้อยใจมาสองครั้งแล้ว
เลือกตามความรู้สึกเหรอครับ งั้นแสดงว่าน้องสองคนไม่มีความรู้สึกให้พี่ฟ้ากุ้งเหรอครับเนี่ย
มีครับพี่
ยังไง
น้องเขาบอกมีความรู้สึกให้ครับ
ความรู้สึก
ยังไง
ความเกลียดชังนี่ครับ
ความรู้สึกแย่
ขยี้ก็ได้
ก็เหลือสองคนในโลกนี้ก็ยังไม่อยากเลือกเลยอะนะเอาละครับไปดูนะครับพราวกับแพรวนะฮะไปดูสีส้มก่อนละกัน
ครับ
สีส้มที่ไม่ได้เลือก
ที่ไม่ได้เลือกครับ
เลือกเป็นสีเขียวไว้นะครับไปดูว่าสีส้ม พี่ไอซ์พี่พากุ้งและพี่เชนให้ไว้เท่าไหร่ครับ
ส้มครับ
สองร้อยสามสิบห้าแต่คะแนนที่จะต้องเอาชนะคือสองร้อยแปดสิบเก้าจำไว้นะฮะ
ครับ
สีเขียวที่เลือกไว้ ให้ เท่าไหร่ครับ